ชาวรังสิตมีเฮแล้วทุกคน ก็ Katsu Midori Sushi ซูชิสายพานตัวท็อปจากโตเกียว มาเปิดสาขาใหม่ที่ Future Park Rangsit วัตถุดิบพรีเมียมส่งตรงจากญี่ปุ่น มีโชว์แล่ปลาสดๆ เมนูนาทีทองราคาโคตรดี และไฮไลท์อื่นอีกเพียบ เมนูเยอะเกินต้านจริง ๆ ค่ะ จะหยิบจากสายพานกดสั่งเมนูก็ได้
หรือ
น้องจะไหลมาทางสายพานข้างบนนี้ค่ะราคาดูจากสีจานได้เลย
ค่ะ
เริ่มต้นแค่ สี่สิบ บาท น้ำดื่มมัทฉะน้ำจิ้มซีฟู้ดวาซาบิฟรีจ้า เริ่มต้นด้วยมากุโรซึกิจิ เซตทูน่า สาม อย่างเนื้อสดหวานใจละลาย ต่อด้วยชูโทโร่โอโทโร่ โปรเปิดร้านคุ้มๆ แปดสิบ บาท ฮามาจิแซลมอนน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ากันดีมากอะนี่เอ็นกาวะสดเด้ง จานนี้พลาดไม่ได้เลยฮอกไกกุงกัง รวม สาม เทพ อูนิ อิคุระ และคานิมิโซะ คือดีสดมันฟินไม่ไหว คานิมิโซะมันปูนี่คือต้องซ้ำจริงๆค่ะ แซลมอนโทโร่ชิ้นยาวๆ กุ้งหวานจัมโบ้ตัวดังต้องจัดนะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือรสอะนี่หอยโฮตาเตะเทียบให้ดูไซส์ปกติกับไซส์ เอ็กซ์ แอล เต็มปากเต็มคำมาก ปลาหมึกกับแซลมอนซีฟู้ดนี่ก็ดี สายเนื้อก็ไม่น้อยหน้านะ เพราะเนื้อวากิว เอฟ วัน ย่างซอส ชิ้นใหญ่มาก นุ่มฉ่ำและโคตรดีค่ะทุกคน อันนี้ต้องกด จานนี้เป็นปลามาไดใครชอบเนื้อเนื้อเน้นๆก็สั่งแบบข้าวน้อยได้เลยนะ ไฮไลท์ของที่นี่จะบอกว่ามีเยอะมาก เรียกว่าเป็นซูชิสายเอ็นไม่ใช่ซูชิสายพาน มีโชว์แล่ปลาสดๆจากเชฟมืออาชีพ ได้ feel เหมือนตลาดปลาเลยอะวันนี้แล่ปลาฮามาจิตัวเบอร์เริ่มของชอบเลยค่ะ รีบกดมาเลยด่วนๆซูชิปลาฮามาจิแบบคลาสสิก เนื้อปลาขาวใสสดไม่ไหวนี่คือที่สุดแล้วอะแล้วยังมีช่วงเมนูนาทีทอง เป็นเมนูพิเศษที่ไม่มีในเมนูปกตินะ แล้วราคาคือดีมากทุกคน คือต้องแย่งชิงกับชาวบ้านเขานิดนึง แต่ชอบนะ เราไป F ได้น้องฮามาจิโทโร่ เป็นเนื้อส่วนท้องจากตัวที่แล่โชว์เมื่อกี้เลย น้ำตาจิไหลอะแล้วราคาคือชิ้นละ สี่สิบ บาทจ้า แล้วอีกจานที่ F มาได้คือแซลมอนโทโร่ล้นๆ อร่อยลืม จะกินอิคุระหน้าล้นทั้งทีโลกต้องรู้ค่ะ เพราะพนักงานทั้งแผงจะมาโซเรดังๆที่โต๊ะเลย Extrovert อย่างเพื่อนอีฉันคือชอบมาก อีคุระสดมันถึงมากค่ะถึง ใครอยากกินแบบเงียบๆก็เลือกแบบไม่โซเลได้นะ เมนูกุ้งเขาก็อร่อยไม่ธรรมดาค่ะ อย่างกุ้งอามะเอบิจานนี้หวานเจี๊ยบ คือดีมากต้องหยิบรัวๆ ยังไม่หมดยังมีอนาโกะแบบเต็มตัวอูนางิคือดีมากไม่คาวเลย เมนูครบจริง ยังมีของทอดโรซุปสลัด โอ้ยอิ่ม อย่าเพิ่งท้อค่ะ ไปกันต่อที่ของหวาน signature น้องเนโกะพุดดิ้ง มีรสชาเขียวและรสนมราดซอสราสเบอรี่ เด้งดึงน่ารักอร่อยด้วยนะ จริงๆ มีรสชาไทยที่ collab กับการันค่ะ แต่วันนี้หมดเสียดายอะเลยสั่งวาราบิโมจิกับไอติมชาไทยมาแทน เข้มข้นหอมชาไทยดีต่อใจจริงๆค่ะ เป็นร้านซูชิสายพานที่บันเทิงบันเทิง อร่อยคุ้มจัดเต็มทุกมิติ Katsu Midori Sushi สาขา Future Park Rangsit Zpell ชั้น สอง มาเฮอะมาเฮอะ